จำไว้นะพระ พระเราเนี่ยมาบวชแค่มาบวชเนี่ย หน้าที่ของภิกษุเนี่ยยิ่งใหญ่มากแค่มาบวชเนี่ยกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรก็ถือว่าได้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่มาก หน้าที่อะไรสืบทอดศาสนาไง ฮะ ดีกว่าสร้างเจดีย์ร้อยองค์นั่นน่ะ มีภิกษุองค์หนึ่งเนี่ย ถ้าภิกษุสวนสูญสิ้นเนี่ยกุลบุตรกุลธิดาไม่มาบวชมาศึกษาเล่าเรียนแล้วเนี่ยมึงจะมีเจดีย์กี่พันอัน มึงเห็นไหมอัฟกานิสถานยกตัวอย่างอินเดียเนี่ยเหลือไหม ฮะ อย่าลืมนะต้องไปดูประวัติศาสตร์ด้วย นะ เห็นไหมอัฟกานิสถานเจดีย์ใหญ่ไหม พระพุทธเจ้าใหญ่ไหมพระพุทธรูปอยู่เขาอะ ตาลิบันยิงทิ้งหมดแหละ วางระเบิดทิ้งหมดแหละมันรักษาได้ไหมเพราะคนในชาตินี่แหละพุทธบริษัทสี่นี่แหละ อ่ะไม่มี เขาไปถึงศีลถึงธรรม จำไว้ พระพุทธเจ้าว่า ไม่ได้สรรเสริญนักบวชสรรเสริญนักปฏิบัติเห็นไหม ฮะ บุคคลใดเป็นอยู่โดยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ ฮะ จำไว้ ไหนบอกว่าโยมก็ปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมได้ แต่พอพระพระสิ้นคิดออกมาบวชเนี่ยโอ้ยพระเพิ่งบวชแค่สิบพรรษาเอง มันจะไปรู้อะไรเพิ่งบวชอย่างเงี้ยเห็นไหมมันกลับกันไหมขัดแย้งกันไหม จะให้กูนั่งรถเข็นแก่ อยู่เงี้ยเหรอ การสร้างคุณประโยชน์เนี่ยพระภิกษุหน้าที่เนี่ยแค่บวชมาเนี่ยก็ถือว่าทำงานยิ่งใหญ่มากไม่ต้องไปทำอะไรหรอก นะแค่ท่านมาอยู่วัดนี่รักษาสมบัติของศาสนาพุทธอยู่กับวัดรักษากุฏิวิหารเนี่ย ยิ่งใหญ่ไหมงานท่าน ฮะสืบทอดศาสนาพุทธให้โลกเนี่ย ฮะแค่รักษากุฏินี่แหละไม่ต้องไปทำอะไรหรอก ฮะ เนี่ยเป็นพุทธบริษัทอะไรยังมองไม่เห็นหน้าที่ของภิกษุเลย นะ มันไปกันไกลเลยนะเนี่ย นะ หลวงตาเนี่ยไม่ได้เน้นในการไปสอนคนให้ทานนะจะบอกให้ ฮะ เน้นสอนที่ปฏิบัติมาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ต้องปฏิบัติอย่างเดียว ฮะ มุ่งไปสู่ความดับทุกข์มุ่งไปสู่ธรรมะ มุ่งไปสู่จิตสู่ใจ จำไว้ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย ต้อง เป็นหลักรู้ไหม